สรุปอวิชชาทั้งแปด เงามืดทั้งแปดนี้ไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย แต่เป็นความไม่รู้ที่บดบังแสงสว่างแห่งปัญญา ไม่ให้ฉายแสงออกมา อวิชชาแปดข้อนี้ที่กล่าวมาไม่ใช่ความไม่รู้แบบโง่เขลานะ แต่คือความไม่รู้ที่แยบยลลึกซึ้งแบบแนบเนียน เป็นความไม่รู้ที่ปลอมตัวเป็นความรู้และความมั่นใจ ที่ไม่เคยพาไปถึงความรู้แบบจริงจัง แต่ว่าเป็นความเคยชินที่เราพาเราเวียนอยู่ในวงกลมแห่งความทุกข์ โดยที่เราไม่รู้ตัว ไม่ใช่ไม่ใช่แค่การไม่รู้ข้อมูล แต่คือการไม่รู้กฎของธรรมชาติ ของความเป็นจริง ทั้งที่โลกนี้ที่ใจเราเข้าไปสัมผัส ต่อสิ่งที่เราเรียกว่าตัวตนเราก็ไม่รู้ เราลองหลับตาแล้วลองนึกย้อนว่าเราเคยคิดไหมว่าชีวิตนี้เราเหนื่อยเพราะอะไรอะเราบางคนคิดว่าเหนื่อยเพราะงาน เหนื่อยเพราะงานหนัก เพราะคนไม่เข้าใจเรา เพราะว่าไม่มีเงิน หรือว่าเวลาที่น้อยเกินไปเนี่ย หรือว่าไม่ไม่มีคนอยู่รอบข้างเรา แต่แท้ที่จริงแล้ว ความเหนื่อยเหล่านั้นนะที่สุดมันไม่ได้มาจากสิ่งเหล่านั้นเลย แต่มันอาจจะมาจากเราพยายามที่จะฝืนธรรมชาติโดยไม่รู้ตัว ฝืนไม่ให้ทุกข์เกิด ฝืนไม่ให้ความสุข มันอยู่กับเราไปนานๆ เราพยายามฝืนมันนะ เราฝืนให้คนที่เรารักไม่เปลี่ยนไป ฝืนไม่ให้ตัวเราแก่ ไม่ให้ตัวเราเจ็บ ฝืนหรือไม่ให้มันผิดพลาดพังไปนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าธรรมชาติมันเปลี่ยนไปเสมอ ไม่รู้ว่าการยึดติดคือจุดเริ่มต้นของความเจ็บปวด ไม่รู้ว่าตัวเราที่หวงแหนแท้จริงแล้ว มันไม่มีอยู่จริงๆ ทั้งหมดนี้แหละ คืออวิชชา แต่มันก็มีข่าวดีบอกว่า เงามืดที่ปกคลุมแบบอวิชชาเนี่ย มันไม่ลึกพอที่จะปิดบังแสงได้ถาวรหรอก ไม่มีความไม่รู้ใดต้านทานการตื่นรู้ของจิตเราได้ ไม่มีม่านหมอกใดที่จะบดบังแสงสว่างของสายตาเรา สายตาแห่งปัญญา ถ้าเรากล้าพอที่จะเปิดใจ และยอมรับว่าเรายังไม่รู้